สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 11 มีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงนะครับตารางโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่ลงเตะกันในค่ำคืนนี้ ว่ามีทีมไหนและลีกไหนลงสนามกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เบิร์นลีย์เสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียน1-1 คาร์ดิฟซิตี้แพ้ลูตันทาวน์1-2 ดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะโคเวนทรีซิตี้2-0 มิดเดิลสโบรชนะควีนพาร์คเรนเจอร์2-1 ซันเดอร์แลนด์เสมอเพสตันนอร์ทเอนด์1-1 นอริชซิตี้แพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์2-3 และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอบริสตอลซิตี้1-1 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เอ็กเชสเตอร์ซิตี้ ชนะเมนฟิลด์2-0 เบอร์มิงแฮมซิตี้ชนะสตีฟเนส2-1 บริสตอลโรเวอร์ชนะโบลตัน3-2 คอรีทาวน์แพ้ชาลตัน0-1 แบล็กพูลชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ด2-1 และเรดดิ้งชนะเล็กแฮม2-0 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ AFC วิมเบิลดันแพ้เชอร์เนม1-2 กิมบี้ทาวน์แพ้นอร์ทเคาน์ตี้0-2 เซาท์ฟอร์ดซิตี้แพ้เชสเตอร์ฟิลด์0-4 โคเชสเตอร์ชนะพอร์ตเวล2-1 และเอ็กคิงตันชนะนิวพอร์ตคันที่5-0 ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต4-1 ยาโฮดารุทัสซิมแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด0-1 อันฮิลาชนะปาตากอ4-0 และอันอาลีชนะอันลายาน2-0 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 รอบ 16 ทีมสุดท้าย บาร์เซโลนาชนะเบนฟิก้า3-1 รวมผล 2 นัดนั้น บาร์เซโลนาได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยประตูรวม4-1 ลิเวอร์พูลแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมง0-1 รวมผล 2 นัดครับ ทั้ง 2 ทีมเสมอกัน 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีกนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแพ้บาเยิร์นมิวนิก0-2 รวมผล 2 นัดนั้นบาเยิร์นมิวนิกได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม5-0 และอินเตอร์มิลานชนะเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม2-1 รวมผล 2 นัดอินเตอร์มิลานได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม4-1 มาดูโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่ลงเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ AFC Champions League ลงสนามนะครับ คาวาซากิฟรอนตาเล่พบเซี่ยงไฮ้เซินหัวเตะเวลา 5 โมงเย็น กวางจู FC พบวิสเซลโกเบเวลา 5 โมงเย็น ไลออนซิตี้เซลเลอร์เตะเวลา กับทางด้านของซานเฟรุชิมาครับเตะเวลา 1 ทุ่ม และซาจาจะพบกับซาบาบอันอาลีครับคู่นี้เตะเวลาตี 1 ตรงนะครับ ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 วันนี้ก็มีลงสนามครับลิวจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน 45 อาร์เซนอลพบ PSV ไอน์โฮเฟนเตะเวลาตี 3 แอตเลติโกมาดริดพบเรอัลมาดริดครับเวลาตี 3 และแอสตันวิลล่าจะพบกับคลับบรูซครับเวลาตี 3 ปิดท้ายกันด้วยโปรแกรมแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับฮัลซิตี้จะพบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเวลาตี 2:45 ลีดยูไนเต็ดพบมิลวอลเวลาตี 2:45 วัตฟอร์ดพบสวอนซีซิตี้เวลาตี 2:45 พอร์ตสมัตพบพีมัตครับเวลาตี 2:45 และสโต๊กซิตี้พบแบล็กเบิร์นโลเวอร์เวลาตี 3ตรงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 11 มีนาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับรวมถึงครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมกันด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับให้กับช่อง modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ